อ่าก็หลังจากที่เราได้ทบทวนในส่วนของเรื่องเลขยกกำลังแล้วก็พวกเรื่องรากมาพอสมควรแล้วเนี่ยนะคะ ก็เดี๋ยวถัดมาเราจะมาขึ้นเรื่องฟังก์ชัน exponential กันแบบจริงๆจังๆกันเลย ก็น้องๆหลายคนอาจจะแบบสงสัยนะคะว่าทำไมเราถึงต้องทบทวนเรื่องเลขยกกำลังก่อนที่จะเรียนเรื่องฟังก์ชัน exponential ด้วยคำตอบก็เป็นเพราะว่าไอ้เจ้ากราฟ exponential ที่พี่ได้แนะนำให้น้องๆรู้จักในตอนแรกๆไปเลยเนี่ยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นฟังก์ชันของเลขยกกำลังนั่นเอง ยังไงเหรอคะ อ๋อ ก็ ไอ้เจ้าฟังก์ชัน exponential เนี่ยความจริงแล้วหน้าตาของมันก็คือ y มีค่าเท่ากับ a ยกกำลัง x นั่นเอง โดยที่ a ตัวเนี้ยก็คือเป็นตัวเลขอะไรก็ได้ แบบกราฟนี้ก็อาจจะมี a ค่าหนึ่ง แล้วก็แบบอีกกราฟหนึ่งก็แบบอาจจะเป็น a อีกค่าหนึ่งเนาะ ก็ น้องๆอาจจะคนบางคนอาจจะแบบมันใช่หรอพี่มั่นใจเปล่า อะไรอย่างนี้ก็เลยเดี๋ยวเราจะมาลองวาด ภาพกราฟ exponential กันดู โดยที่พี่จะลองสมมติให้ a เป็นสามก่อนเลย ถ้าสมมติว่า a เป็นสามก็เดี๋ยวลองเราลองมาดูกันว่ามันจะได้กราฟออกมาหน้าตาเป็นยังไง มันจะแบบออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้เลยจริงๆหรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวไปดูกัน ก็พี่ทำตารางเอาไว้แล้ว เดี๋ยวเราลองมาหาค่า y กันเนาะ ถ้าสมมติว่า x มีค่าเป็นลบหนึ่งลบสองลบหนึ่งศูนย์หนึ่งสอง โดยที่ ก็อย่างที่บอกว่าฟังก์ชัน exponential ของเรามันคือ y เท่ากับ a ยกกำลัง x ใช่ไหม ซึ่งพี่สมมติให้ a เนี่ยเป็นสามไปก่อน อ่า เราลองมาดูกันเนาะ ก็ การจะวาดกราฟได้เราก็ต้องแบบลองแทนค่าจุดพวกนี้ไปก่อนเพื่อที่จะดูแนวโน้มแล้วค่อยวาดกราฟยังจำได้เปล่า เรามาดูกัน ถ้าสมมติว่า x เป็นลบสองใช่ไหม มันจะได้ y เป็นอะไรออกมา y ก็จะต้องเป็นสามยกกำลังลบสอง อ่า จำได้เปล่าว่าแบบยกกำลังติดลบนี่มันแปลว่าอะไร ยกกำลังติดลบก็คือลงไปเป็นเศษส่วนใช่ไหม เพราะฉะนั้นความจริงแล้วสามยกกำลังลบสองก็คือหนึ่งส่วนสามยกกำลัง สอง อ่า ซึ่งหนึ่งส่วนสามยกกำลังสองก็คือหนึ่งส่วนเก้า เพราะฉะนั้นช่องนี้พี่ใส่ไปเลยนะว่าเป็นหนึ่งส่วนเก้า ถัดมาถ้าสมมติว่า x เป็นลบหนึ่งล่ะ ถ้า x เป็นลบหนึ่งก็จะได้ y เท่ากับสามยกกำลังลบหนึ่ง สามยกกำลังลบหนึ่งยกกำลังติดลบอีกแล้วก็ย้ายไปเป็นตัวส่วนเนาะ ก็จะได้ออกมาเป็นหนึ่งส่วนสามยกกำลังหนึ่งนั่นเอง ซึ่งหนึ่งส่วนสามยกกำลังหนึ่งมันก็คือหนึ่งส่วนสามงั้นพี่เอามาใส่เลย ถัดมาถ้า x เป็นศูนย์ล่ะ ถ้า x เป็นศูนย์ y ก็จะต้องมีค่าเท่ากับสามยกกำลังศูนย์ อะไรก็ตามยกกำลังศูนย์ได้อะไรคะเด็กๆ คำตอบก็คือหนึ่งนั่นเอง เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นหนึ่งเนาะ ถัดมาถ้า x เป็นหนึ่งล่ะ ถ้า x เป็นหนึ่งก็จะได้ y เท่ากับสามยกกำลังหนึ่ง สามยกกำลังหนึ่งก็คือสามนั่นเอง แล้วก็จุดสุดท้ายที่พี่เอามาให้แทนก็คือถ้า x เป็นสอง ถ้า x เป็นสองก็จะได้ y เท่ากับสามยกกำลังสอง สามยกกำลังสองก็คือเก้าอ่า ทีนี้เราก็ได้ห้าจุดนี้ออกมาแล้ว เดี๋ยวเราจะลองเอาห้าจุดเนี้ยไปแทน ลงในกราฟดูเนาะ ไปวาดลงบนกราฟ แล้วก็ดูว่ามันมีแนวโน้มเหมือนกับกราฟ exponential ที่เราเคยรู้จักมาก่อนหน้านี้หรือเปล่า ถ้าใช่เนี่ยก็แปลว่าพี่ไม่ได้มั่วเนาะ ไปดูกันเลย ก็ อันนี้เป็นกราฟที่พี่เขียนแกนเอาไว้เฉยๆนะ เดี๋ยวเราจะเอาตัวเลขพวกนี้มาแทนกัน ตอนแรกก็คือแทน x เป็นลบสอง y เป็นหนึ่งส่วนเก้าก่อน มาช่วยกันแทนเร็ว ถ้า x เป็นลบสอง y เป็นหนึ่งส่วนเก้า x เป็นลบสองอยู่ตรงไหนคะ ตรงนี้เนาะ y จะได้เป็นหนึ่งส่วนเก้า หนึ่งส่วนเก้าเนี่ยมันมีค่าแบบ น้อยอยู่เนาะ น้อยกว่าหนึ่ง มันมีแบบมันเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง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  ไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวพี่จะเขียนเอาไว้แบบติดแกนนี่เลยเนาะ เพราะว่าค่ามันน้อยเหลือเกิน แต่ว่ามันไม่ใช่ศูนย์นะคะ มันแค่น้อยเฉยๆ เป็น ศูนย์จุดหนึ่ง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  ถัดมา ถ้า x เป็นลบหนึ่ง เราก็แทน y เป็นหนึ่งส่วนสาม ถ้า x เป็นลบหนึ่งก็คือตรงนี้ y จะได้เป็นหนึ่งส่วนสามใช่ไหม หนึ่งส่วนสามอยู่ตรงไหน หนึ่งส่วนสามนี่คือศูนย์จุดเท่าไหร่คะน้องๆ ศูนย์จุดสาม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  เนาะ ก็ อันนี้คือหนึ่งใช่ไหม หนึ่งส่วนสามของหนึ่งก็อยู่ประมาณนี้เลย ยังไม่ถึงครึ่งของเส้นเท่ากับหนึ่งนะคะ ประมาณหนึ่งในสามขึ้นมาเท่านั้นเอง ถัดมา ก็ถ้า x เป็นศูนย์ y จะเป็นหนึ่งเนาะ ก็แทน x เป็นศูนย์ y เป็นหนึ่งเลย x เป็นศูนย์อยู่ตรงนี้เนาะ แล้ว y เป็นหนึ่งอยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้เลย อ่า กราฟมันเริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆแล้วเนาะ เห็นเปล่า ถัดมา ถ้า x เป็นหนึ่ง y จะเป็นสาม ก็ ถ้า x เป็นหนึ่งอยู่ตรงนี้เนาะ y เป็นสามก็นับขึ้นไป หนึ่ง สอง สาม ช่อง ก็อยู่ตรงนี้ เริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆแล้ว ถัดมาถ้า x เป็นสองล่ะ y ก็จะเป็นเก้าใช่ไหม ก็ถ้า x เป็นสอง y จะเป็นเก้านับขึ้นไปเก้าช่อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อ่า เห็นไหมคะว่าแบบ กราฟมันพุ่งสูงขึ้นเรื่อยๆ ชู แล้วน้องๆลองเดาสิคะว่าถ้า x เป็นสามเนี่ย จะได้ y เป็นเท่าไหร่ แค่ลองแทนค่าดูเนาะ ถ้า x เป็นสาม y ก็จะมีค่าเท่ากับสามยกกำลังสามได้ยี่สิบเจ็ดโหเลยกราฟไปไกลมากโอ้ตรงนู้นเลย ก็แปลว่าแบบกราฟมันจะเป็นอย่างนี้ชูขึ้นไปเนาะ ก็ จริงๆอันนี้เนี่ย ถ้าเราลากเส้นเราก็จะได้เป็นกราฟที่หน้าตาคล้ายๆกับกราฟ exponential ที่เรารู้จักออกมาเลยเนาะ เดี๋ยวเราลองมาวาดกันดีกว่า จริงๆก็แค่วาดลากต่อไป แต่ว่าเวลาลากเนี่ยน้องๆห้ามลากเป็นเส้นตรงนะคะ ต้องลากเป็นเส้นโค้งที่แบบ smooth ไปเรื่อยๆเนาะ นี่เลย ชีฟอ่า ก็ลากต่อไปอีก ก็นี่คือ กราฟของ y เท่ากับสามยกกำลัง x เนาะ ก็จะเห็นแล้วว่า กราฟ exponential เนี่ยเป็นกราฟของเลขยกกำลังจริงๆ อืม แต่ว่าพี่กลัวน้องๆจะแบบรู้สึกว่ากราฟของพี่มันดูไม่ค่อยสมจริงเท่าไหร่ พี่ก็เลย เอาปริ้นรูปที่เป็นสวยงามออกมาให้น้องๆดูด้วย ก็อันนี้เป็นกราฟ y เท่ากับสามยกกำลัง x ที่ ถูกต้องเป๊ะๆเลยนะคะ ก็คือจริงๆของพี่เนี่ยก็ไม่ใช่ว่ามันไม่ถูก แต่ว่ามันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วที่เราจะวาดกราฟออกมาได้เป๊ะขนาดนั้นอยู่แล้วใช่ไหม ก็ พี่ก็แค่ทำให้น้องๆเห็นแบบเป็นแนวโน้มเฉยๆ อ่า ก็ ผ่านไป โอ้ ถัดมา พี่อยากให้น้องๆรู้จักกับนิยามของกราฟ exponential แบบจริงๆจังๆก่อนเนาะ จริงๆแล้วนิยามของฟังก์ชัน exponential เนี่ยก็คือหน้าตาของมันเนี่ยจะเป็นแบบนี้ ก็คือ มันก็เป็นกราฟของ มันเป็นฟังก์ชัน y เท่ากับ a ยกกำลัง x นั่นแหละ โดยที่ทั้ง x ทั้ง y เนี่ยก็เป็นสมาชิกในจำนวนจริงเนาะ แล้วก็ a เนี่ยจะต้องเป็นจำนวนจริงด้วย แต่ว่ามันมีข้อแม้ที่มากกว่านั้นก็คือ a เนี่ยจะต้องมากกว่าศูนย์แล้วก็ไม่เท่ากับหนึ่งด้วย อันนี้ดอกจันไว้เลยนะคะ ระวังเอาไว้ เนาะ ก็คือ a ต้องมากกว่าศูนย์แล้วก็ต้องไม่เท่ากับหนึ่ง ก็เดี๋ยวไปดูถัดไป ถัดไปเป็นข้อสังเกตที่พี่อยากให้น้องๆเนี่ยสังเกตเอาไว้ ข้อสังเกตแรกก็คือ ฟังก์ชัน f(x) เท่ากับหนึ่งยกกำลัง x เนี่ย ไม่ใช่ฟังก์ชัน exponential นะคะ จริงๆในนิยามเมื่อกี้เนี่ยก็บอกไว้อยู่แล้วว่า a เนี่ยจะต้องไม่เท่ากับหนึ่งก็อันนี้คือ a ใช่ไหมจำได้เปล่า ความจริง f(x เนี่ยก็มันก็คือ y ไง y เท่ากับ a ยกกำลัง x ในนิยามเขาบอกเอาไว้ว่า a จะต้องไม่เท่ากับหนึ่งใช่ไหม ก็ สาเหตุที่ ถ้า a เป็นหนึ่งแล้วเนี่ยมันจะไม่ใช่กราฟ exponential คืออะไร คำตอบก็คือถ้าสมมติว่า a มันเป็นหนึ่งขึ้นมาเนี่ยนะคะไม่ว่าเรา x เราของเราจะเป็นอะไรอะ ค่า f(x ของเราอะค่าหรือว่าค่า y เนี่ยยังไงก็เป็นหนึ่งเสมอ เพราะว่าน้องๆลองแทน x เป็นหนึ่งก็ได้หนึ่งถูกไหมเพราะว่าหนึ่งกำลังหนึ่งเดี๋ยวได้หนึ่ง x เป็นสอง หนึ่งกำลังสองก็ได้สอง x เป็นสาม หนึ่งกำลังสามก็ได้ ขออภัยค่ะหนึ่งกำลังสองเนี่ยก็ได้หนึ่ง หนึ่งกำลังสามก็ได้หนึ่ง หนึ่งอยู่กำลังอะไรก็ตามเนี่ยสุดท้ายมันก็กลับมาได้หนึ่งอยู่ดีถูกไหมเพราะฉะนั้นความจริงแล้ว ฟังก์ชัน f(x เท่ากับหนึ่งยกกำลัง x เนี่ยมันจะออกมาเป็นกราฟเส้นตรงค่ะ ถ้าพี่ลองวาดกราฟให้น้องๆดูเนาะ ก็ถ้านี้เป็นแกน x อันนี้เป็นแกน y ในเมื่อว่าทุกๆ x เนี่ยมันได้ออกมาเป็นหนึ่งเสมอเลยถูกไหมก็ถ้านี้เป็นหนึ่งเนาะไม่ว่า x จะเป็นอะไรค่า y ก็ได้หนึ่ง มันจะออกมาเป็นกราฟหน้าตาแบบนี้เลย เป็นกราฟเส้นตรงอย่างนี้เลยค่ะ y เท่ากับหนึ่ง เนาะซึ่งกราฟเนี้ยมันไม่ใช่กราฟ exponential ไงมันเป็นกราฟเส้นตรงธรรมดาธรรมดาเลยเพราะฉะนั้นความจริงแล้วถ้าสมมติว่า a เป็นหนึ่งขึ้นมาเนี่ยมันจะไม่ใช่ exponential แล้วเนาะ แล้วก็ข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือโดเมนของฟังก์ชัน exponential เนี่ยก็เป็นเซตของจำนวนจริงเนาะ ก็น้องๆยังจำได้เปล่าว่า โดเมนคืออะไร เดี๋ยวพี่เขียนให้ก่อนดีกว่า โดเมนของ ฟังก์ชัน exponential เนี่ย คือ เซตของจำนวนจริง อืม จำได้ไหมว่าโดเมนคืออะไร จริงๆแล้วโดเมนก็คือตัวแปรต้นหรือก็คือค่า x นั่นเอง แล้วก็เดี๋ยวพี่เอากราฟมาให้ดู ก็อันนี้คือ กราฟ exponential ถูกไหมคะ แล้วพี่บอกว่าโดเมนของพี่เนี่ยคือค่า x ก็จะสังเกตเห็นว่าค่า x เนี่ยสามารถเป็นได้ทุกค่าเลยไม่ว่าแบบจะเป็นอะไรก็ตามในในเส้นนี้เนาะ คือ ค่า x เนี่ยสามารถเป็นอะไรก็ได้ยังไงมันก็จะทำให้ค่า y มีค่าเสมอ ลองมาดูที่ฟังก์ชันสมมุติว่าเป็น y ข้อนี้จะเป็นสามยกกำลัง x ถูกไหมคะ คือ x เนี่ยสามารถเป็นอะไรก็ได้ ยังไง y เราก็หา y ได้ถ้าเราแทนค่า x เข้าไปเนาะ อย่างเช่น x เป็นห้าอย่างเงี้ย เราก็สามารถหาค่า y ได้ ซึ่งก็คือสามยกกำลังห้า y เป็นสิบล้านอย่างเงี้ย ขอโทษค่ะ ถ้า x เป็นสิบล้านอย่างเงี้ย ยังไงเราก็ยังหาค่า y ได้ ก็จะเป็นสามยกกำลังสิบล้านเนาะ อืม คือยังไงเราก็ยังสามารถหาค่า y ได้ ไม่ว่า x จะเป็นอะไรก็ตาม จะมากจะน้อยยังไงก็ยังหาได้ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยบอกว่าโดเมนของฟังก์ชันนี้ก็คือ จำนวนจริงทุกตัวบนนี้เลย อืม ก็เป็นข้อสังเกตเล็กๆน้อยๆที่พี่อยากให้น้องสังเกตเอาไว้นะคะ เดี๋ยวถัดไปเราจะไปลองวาดกราฟ exponential อื่นๆกันดู
โหลดแอป Nestle School กันได้แล้วนะคะ ดูความรู้ได้ทุกที่ทุกเวลาค่ะ
เป็นไงเลขฐานอันไหนที่เลขฐานเหมือนกันบ้าง เลขฐานมีอะไรสองตรงนี้ถูกไหมแล้วก็มีสาม